จังหวัดกาญจนบุรีมีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานและน่าสนใจมากค่ะ โดยสามารถแบ่งช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์ออกเป็นหลายยุค ดังนี้ ยุคก่อนประวัติศาสตร์กว่า 7,000 ปีมาแล้ว จากการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดี เช่น โครงกระดูกมนุษย์ เครื่องมือหิน ซากพืช และสัตว์ ในบริเวณถ้ำต่างๆ เช่น ถ้ำพระขอมอำเภอไทรโยค ทำให้ทราบว่าพื้นที่กาญจนบุรีเป็นแหล่งที่มนุษย์ได้เข้ามาอาศัยอยู่มาเป็นเวลานานกว่า 7,000 ปีขึ้นไปแล้ว สมัยโบราณ ราวพ.ศ. 1350 ตามหลักฐานในพงศาวดารเหนือ ระบุว่ามีการสร้างเมืองกาญจนบุรีขึ้นราวพ.ศ. 1350 โดยกล่าวว่าเป็นเมืองที่พญากงสร้างขึ้น และเป็นเมืองสำคัญของแคว้นอู่ทอง ต่อมาในสมัยขอมเรืองอำนาจ สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ได้มีการแผ่อิทธิพลเข้ามาในพื้นที่นี้ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเรียกเมืองกาญจนบุรีว่าศรีชัยสิงหปุระ และมีหลักฐานที่สำคัญคือ ปราสาทเมืองสิงห์ สมัยอยุธยาและธนบุรี เมืองหน้าด่านที่สำคัญ จุดยุทธศาสตร์ ด้วยที่ตั้งของกาญจนบุรีที่อยู่ทางภาคตะวันตก และมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเมียนมา พม่าในอดีต ทำให้ถูกยกให้เป็นเมืองหน้าด่าน และจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เป็นทางผ่านการเดินทัพของพม่า ผ่านด่านเจดีย์สามองค์ การย้ายที่ตั้งเมือง เมืองกาญจนบุรีในอดีตเคยตั้งอยู่บริเวณบ้านเก่า และได้ย้ายมาตั้งใหม่หลายครั้ง เพื่อความเหมาะสมทางยุทธศาสตร์ สมรภูมิสำคัญ กาญจนบุรีเป็นสมรภูมิรบกับพม่าหลายครั้ง ทั้งในสมัยอยุธยาและสมัยธนบุรี เช่น สงครามที่บางกุ้ง และที่บางแก้ว สมัยรัตนโกสินทร์และที่ตั้งปัจจุบัน ย้ายมาที่ปากแพรก ตัวเมืองกาญจนบุรีถูกย้ายมาตั้งอยู่ที่บริเวณปากแพรก จุดบรรจบของแม่น้ำแควใหญ่ และแม่น้ำแควแม่น้ำกลอง ตั้งแต่ พ.ศ. 2374 ในสมัยรัตนโกสินทร์ และเจริญขึ้นเป็นย่านสำคัญที่เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน การย้ายศูนย์ราชการ อาคารสถานที่ราชการ และศาลากลางจังหวัด ได้ย้ายจากบริเวณปากแพรก ไปปลูกสร้างใหม่ที่บ้านบ่อ ตำบลปากแพรก ถนนแสงชูโตในปี พ.ศ. 2498 ซึ่งเป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัดในปัจจุบัน